อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไอ้ไอ้ Sun generator หรือเปล่ามันชื่ออะไรเดี๋ยวก่อน เนี่ย Sun generator นะฮะวิธีใช้ของมันนะนะ คือมันเอาไว้ใช้ใน map map นี้นะฮะมันจะทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ดู เนี่ยปกติปกติแล้วมันจะได้ได้ประมาณแปด แปดแสนเจ็ดเนาะ แปดแสนเจ็ด แปดแสนเจ็ดมันยืนได้ตลอดนะฮะยืนได้ทั้งวันนะฮะแต่มันได้น้อยนะแปดแสนเจ็ด แปดแสนเจ็ดมันก็ขึ้นนิดเดียวเอง เดี๋ยวผมจะไปกดให้ดู ไม่ออกอีก พอเรากดใช้อ่ะสมมติเราใช้นะ มันก็จะบอกว่า ใช้ไหมใช้อ่าใช้เสร็จ ใช้ได้สามสิบนาทีนะฮะต่อหนึ่งลูกนะ ต่อหนึ่งลูกนะครับ เนี่ยพอเราพอเรากดใช้มันจะเป็น อี เอ็กซ์ พี เราจะมีเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ขึ้นด้านหลังเนี่ยเป็นห้าสิบสองล้านละ เมื่อกี้แปดแสนเจ็ดเป็นห้าสิบสองล้านแล้วนะฮะ แต่มันมีข้อแม้อยู่เรื่องหนึ่งคือ อาทิตย์หนึ่งมันสามารถใช้ได้แค่สิบสองครั้งมั้ง อ่าเนี่ยมันบอกว่ามันใช้ได้แค่สิบสองครั้งหรือเปล่า The week alter birdie sun charge count อ๋อ ชาร์จไปถึงการชาร์จเนี่ยสามถ้าการชาร์จไปถึงว่า สามพัน เนี่ย แล้วเกิดเราชาร์จหนึ่งครั้งมันจะเสียเสีย Maple Point สามพัน สามพัน Maple Point นะฮะเนี่ย หมายถึงว่าอาทิตย์หนึ่งมันให้สามารถให้เราซื้อต่างหากได้ สามพัน ไอ้สิบสองครั้งเอออาทิตย์หนึ่งนะ ส่วนไอ้เรื่อง เราหาได้จากไหนบ้างมันหาได้จาก มันหาได้ตอนนี้มันหาได้จากอันนี้มั้ง นี่มันหาได้จากไอ้กิจกรรมนี้ ข้างหน้านี้ แล้วก็มันมีแจกตอนนี้มันมีแจก login รายวันอยู่มันแจกมาสองลูกแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามัน stack ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองกดรับลองกดรับดูนะ ลองรับดูลูกหนึ่ง มันจะกดใช้ไม่ได้นะฮะ อ๋อใช้ได้ อ่ะ สมมติเดี๋ยวผมจะดูนะว่ามัน stack ได้ไหมเดี๋ยวก่อน ตอนนี้มันบอกว่าผมเหลือกี่นาทีนะ มันบอกว่าผมเหลือยี่สิบแปดนาทีนะ ลูกแรก ลองดูลูกสองสิ double click ไม่ค่อยได้นี่เนี่ย อืม มัน double click ยากอะไรเนี่ย มันติดอะไรก็ไม่รู้ ต้องออกไปกดข้างนอก ผมจะดูว่ามัน stack ได้หรือเปล่านะ หรือว่าต้องรอให้หมด สามสิบ นาทีแล้วค่อยกด อ่ะผมกดไปแล้วนะ อ๋อ stack ได้ครับเพื่อนๆ มัน stack ได้ คือเอาไว้ใน เอาไว้ใช้ยืนในกรณีที่เราไม่ได้เล่นอ่ะ สำหรับผมนะนะ ตอนแรกมันได้ มันได้แปดแสนกว่า มันขึ้นน้อยมาก ผมก็เลยไม่ ไม่ได้เปิดคอมทิ้งไว้ แต่พอดีมันมีแจก มันมีแจกมา สองสามลูก ผมก็เลยมาลองยืนดู มันก็ขึ้นนะ มันขึ้นมาอยู่พอสมควร ตัวนี้ผมกะให้มันถึงแค่สองร้อยหกสิบ คือปั้นทิ้งไว้เฉยๆนะฮะ ปั้นไว้ให้มันแค่สองร้อยหกสิบเฉยๆ อันเนี้ยฮะ ก็ถ้ามีเวลายืนเฉยๆก็มายืนนะฮะ มันแจกมาแล้ว มันอุตส่าห์แจกมา และ และกิจกรรมนี้รู้สึกแจกเยอะซะด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูกเนี่ย อืม เยอะอยู่นะ ไอตัวนี้มันเป็นตัว burning ของกิจกรรมรอบล่าสุดด้วย พอดีมันถึงแค่สองร้อยหกสิบ ก็เลยจะให้มันสองร้อยหกสิบ เป็นเฉดนะฮะ ปั้นทิ้งไว้เฉยๆ ของไม่มีอะไรเลยฮะ ของไม่มีอะไรเลย ปั้นไว้เฉยๆ เผื่อไว้วันหนึ่งอยากเล่นเฉยๆ อ่า แต่ แต่พวก node อะไรทำไม่หมดแล้วนะ ทำไม่หมดแล้ว พวก triple trio มันทำไม่หมดแล้ว ครบหมดแล้ว skill มัน ปั้นทิ้งไว้ ก็มีปั้นทิ้งไว้สองร้อยหกสิบเนี่ย ปั้นวันเวลาอาชีพเลย ปั้นแบบวันไหนอยากเปลี่ยนอาชีพไปเล่นก็ ก็ไปเล่น ก็ค่อยไปหาของเล่น มีฮีโร่ มีอะไรอยู่ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ที่จะมาบอก ก็คือไอ้เรื่อง Sun Generator เนี่ยแหละ ไอ้ Sun Generator เนี่ย ไอ้ เนี่ย นะ Maple เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว พอหมดสามเดือนเขาก็หากิจกรรมมาสลับไปสลับมา แต่ส่วน ส่วนใหญ่ก็ pattern เดิมๆ ไม่ได้ค่อยต่างอะไร ก็ login รายวัน แจกนั่นแจกนี่ สำหรับสายฟรีก็ ก็ถ้าเกิดขยัน login ขยันทำกิจกรรมก็ได้ของเรื่อยๆนะผมก็ได้มาเกือบทุกอย่างนะ ไม่มีเวลาเล่นจริงแต่มีเวลา login นะเพื่อนๆ โอเคนะครับผมวันนี้สวัสดีครับไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ